อีกหนึ่งคู่ขวัญสุดน่ารักที่ทำเอาแฟนๆเชียร์กันสุดใจค่ะ กับเคมีสุดลงตัวของพระเอกหนุ่มกองทัพพีคและน้องมิ้นท์รัญชน์รวี
ขยับทำอะไรก็มีมวลชวนเขินไปหมด ก่อนหน้านี้น้องมิ้นก็สร้างปรากฏการณ์โซเชียลแทบแตก กับเซตภาพที่มีแอบเซ็กซี่เบาๆ จนอดแซวกันไม่ได้ว่างานนี้ทำเอาไม้เรียวในมือของหนุ่มกองทัพพีคสั่นไปหมดแล้ว ล่าสุดเมื่อกองทัพพีคมาเจอกับลุงแอดช่องสามงานนี้ก็เจอขยี้เต็มๆว่าด้วยเรื่องไม้เรียวในมือที่สั่นค่ะ
ไม่ไม่พีคเมื่อกี้พีคถือถืออะไรนะสาก
สักกระเบือ
ครับ
เรานึกว่าเป็นไม้เรียวเหรอครับ
อ๋อปะอ่ะ
อื
หึ
ม
นึกว่าอะไรนะ
นึกว่าเป็นไม้เรียวเหรอครับ
มันเรียกว่าทำอะไร
ทำไมอะตี
อ้าวก็พี่เคยเห็นอะไรไม้เรียวสั่นอะไรอ่ะ
อ่า เอาเอามีดไหมคะ
อ๋อ
ฮะ
ฮะ
ไม้ไม้เรียวในมือที่สั่นเลย
มีน้ำตาลปี๊บอยู่
ไม้เรียวในมือที่สั่นเลย
อะไรนะครับ
ไม้เรียวในมือที่สั่นเลย
ไม่อยู่ไหน
อ้าวก็ตอนนั้นคุณไปเห็นใครเขาแต่งตัวอะไรมาแล้วคุณก็บอกไม้เรียวสั่นอะไรยังไง
เออ ไม้เรียวไม้เรียวในมืออะ
พี่เล่นมุกนี้ไปแล้วครั้งที่แล้ว
เออ
อ้าวเล่นอีกไงเพราะเราจะได้ขยายให้แฟนคลับเขาได้รู้ว่าไม้เรียวคุณสั่นจริงไหม
เออ
ใช่
ไม่เรียวไหนอะ
ที่เห็นที่เห็นเขาใส่ชุดสวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะ
เฮ้ยกัดฟันกัดฟันพูดแล้วแบบไม่ค่อยอยากพูดอะไร
อ๋อ
เออ ที่ใส่ชุดเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะ
อ๋ออ๋อครับก็เป็นไปตามนั้นครับผม
อ่า
ยังไงครับตามไหน
อย่างที่เคยพูด
มือเป็นอะไรมือเป็นอะไร
อะไรนะ
อ่า
มือเป็นอะไร
ฮะ
เฮ้ยมันถลอกหมดแล้วกางเกงอ่ะ
มือเป็นอะไร
ไอ้น้องชายของพี่
เอาไอ้คุณเท่าไหร่ ร้านนี้ลื้อลื้อมานี่หน่อย จะบอกว่าโปรโมทไม่รู้กี่รอบแล้วไม่เคยเจอลุงแอดเลย
เออเรียกว่าทั้งเรื่องเนาะความความรักของละวีกับลานีนี่คือแทบจะมีปัญหามีอุปสรรคตลอดแต่ว่าแบบทุกอย่างจะราบรื่นขึ้นค่ะ
เออ
ขอราบรื่น
ราบรื่นจริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ราบรื่นจริงหรือหลอกต้องติดตาม
ฮะ มันจะมีเรื่องอะไรตามมาอีกไหม
เค้กจริงหรือเค้ก
จริงหรือเค้ก
เออ
ใช่
จะมีลุงแอดเข้าไปอยู่ในละครด้วยปะ
เฮ้ย
เฮ้ยลุงแอดหรือลุงแอดจะเป็นตัวแปร
ไม่ไม่แต่ลุงแอนไม่ถือไม้เรียวนะอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
มีคนบอกว่าจะถือไม้เรียว
ไม้เรียวไม้เรียวไปตีลุงแอดเหรอ
เออ <laughs>
ได้ไม้เรียวอยู่หลังกล้องไปตีลุงแอดเหรอ
ฮะ
ว้าว
วันนั้นพี่เจอใครบางคนเขาถามเรื่องไม้เรียวด้วยแหละ
ใครบางคนนี่พี่มินหรือเปล่า
อ๋อแม่พูดชัดๆเจอ
อ๋อ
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 ครับ
ใครบางคนนี่ใครคะ
พี่ก้าวหรือเปล่า
เออ
หืม
เออ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ